ขนาดหนังบ่ทันได้ถูกปล่อยออกมาพี่น้อง แต่ยอมรับว่าบอสโจยมนิลโปรโมทดีแฮง โปรโมทตั้งแต่มื้อที่เพิ่นคิด แล้วกะเชื่อว่าสิไปฮอดมื้อหนังฉายพี่น้องนะคะ เรียกได้ว่ากระแสมาแรง กระแสมาเต็มจริงๆ สำหรับบอสโจยมนิล คิดอยากสิเฮ็ดอิหยังกะเฮ็ดพี่น้อง นี่เรียกได้ว่าเป็นผู้บริหารตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง คิดอยากเฮ็ดอันใดกะคิดแล้วลงมือทำเลยนะคะ ถือว่าเป็นผู้บริหารที่สุดยอดมากๆ แล้วก็สำหรับหนังที่บอสโจจะทำขึ้นพี่น้อง FC แฟนคลับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ก็พากันให้การสนับสนุน ให้การสนใจกันอย่างมากพี่น้อง สำหรับคนติดตามนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนี้มี 2 ล้านพี่น้อง ก็ถือว่าบ่ธรรมดา แล้วก็หลายคนก็ว่าคันห่าเด้ คันห่าคน 2 ล้านคนนี่เข้าไปเบิ่งสิเป็นจั่งใด แล้วก็บัตรละ 100 กว่าพี่น้อง คูณเบิ่งพี่น้อง คูณ 2 ล้านคนสิบ่ได้หลายล้านซะบ่พี่น้อง ก็ต้องมารอเบิ่งนะคะ นี่หรือว่าคำว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยล้านนะคะ จะเกิดขึ้นจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ หรืออาจจะเป็นจริงก็ได้นะคะ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยล้านนะคะ แล้วก็มาเบิ่งกันพี่น้องว่าบอสโจเพิ่นโปรโมทคักส่ำใดนะคะ ล่าสุดพี่น้องเมื่อ 25 นาทีที่ผ่านมานะคะ สำหรับเฟซบุ๊กหนุ่มโจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แบบนี้นะคะ เพิ่นโพสต์ว่า เผยแล้วนะคะ ได้รับเกียรติจากศิลปินแห่งชาติ มาร่วมแสดงภาพยนตร์ของผมที่จะสร้าง ขอบพระคุณ ปอฉลาดน้อย โอ้ พี่น้องบ่ธรรมดาเด้นะคะ รับบทแสดงเป็นพ่อผม พ่อสงกรานต์ นามวงศา แสดงร่วมกับแม่ผม แม่สุภาพ นามวงศา ดีใจปลื้มใจยิ่งใหญ่มากครับ ถ่ายทำเดือนพฤษภาคม ฉายทั่วประเทศเดือนพฤศจิกายน กับหนังสาวน้อยเพชรบ้านแพง ชื่อเรื่องและส่วนนักแสดงคนอื่น บทไหนขออุบไว้ก่อนพะนะพี่น้อง เรียกได้ว่าบ่ธรรมดานะคะ ถือว่าเป็นศิลปินแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นธรรมดาแล้วเด้พี่น้อง หนังเรื่องนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะคะ พอทางบอสโจได้มีการมาโพสต์แบบนี้นะคะว่าทางด้านศิลปินแห่งชาตินะคะ ท่านนี้จะได้มาร่วมเล่นหนังกับบอสโจกับอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ ทางด้านบอย ศิริชัยพี่น้องถึงกับอึ้ง ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์พี่น้องว่า ใหญ่สุดแล้วพี่ ผมขนลุกพะนะพี่น้อง แล้วกะบอย ศิริชัยก็ได้มีการแชร์พี่น้อง ได้มีการแชร์โพสต์ของบอสโจไป เรียกได้ว่าทุกคนอึ้งพี่น้อง ศิลปินหลายคนได้เห็นกะพากันอึ้งไปเบิดเมื่อศิลปินแห่งชาติท่านนี้มาร่วมเล่นหนังกับบอสโจกับอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ทางด้านบอยศิริชัยได้มีการแชร์นะคะว่า งานนี้ใหญ่ตั้งแต่ยังไม่เริ่ม พี่โจกำลังเปิดหนังสือหน้าใหม่ให้วงการหมอลำพะนะพี่น้อง โอ้ ถือว่าบ่ธรรมดานะคะ หลายคนพากันอึ้งพี่น้อง แล้วก็บอสโจก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ของบอยศิริชัยนะคะว่า ฝากแฟนๆ เบิ่งแยงแหน่เด้อครับ ถ่ายทำเดือนพฤษภาคม ฉายทั่วประเทศเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ขอกำลังใจหน่อยครับ พะนะพี่น้องนะคะ แล้วก็มาเบิ่งพี่น้องว่ามีศิลปินท่านใดเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์บอสโจแน่นะคะ นี่พี่น้อง เบล นิภาดา ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คือกันพี่น้องนะคะว่า ขนลุกค่ะ พะนะพี่น้องนะคะ สำหรับทางด้านออฟ สุรพล แชมป์พี่น้องนะคะ ก็ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์คือกัน บรมครูทั้งนั้นครับพ่อ พะนะพี่น้องนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่า ชอบครับ ปอฉลาด สังวาสอุบลนะคะ สุดยอดเลยค่ะบอสโจ ขอให้ปังๆ ดังๆ รอเบิ่งรอรับชมค่ะ พะนะพี่น้อง เรียกได้ว่า FC แฟนคลับ อยากสิเบิ่งอยากสิรับชมกันเต็มที่แล้วนะคะว่า หนังเรื่องนี้จะออกมาเป็นลักษณะยังไง เป็นอะไรยังไงนะคะ บอสโจเรียกได้ว่าโปรโมทรัวๆ นะคะ แล้วก็มารอเบิ่งพี่น้องว่าอุ๋งอิ๋งจะได้รับบทเป็นอะไรนะคะ หรือว่าที่หลายๆ คนพากันว่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยล้าน มันจะเกิดขึ้นจริงๆ มันจะเกิดขึ้นในเร็วๆ นี้ มารอเบิ่งพี่น้อง FC สาวน้อยตอนนี้ ติดตามมากกว่า 2 ล้านคน คันคน 2 ล้านคนพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง เข้าไปซื้อบัตรนะคะ บัตรหนึ่งกะ 100 กว่าแล้ว สมมุติเด้อพี่น้อง สมมุติว่าบัตรละ 120 ลองคูณคน 2 ล้านคนไปเบิ่ง เอาคันหาบ่พอ 2 ล้านคนกะตีไปจัก 500,000 คนพี่น้องนะคะ 500,000 คนลองคูณเบิ่ง บัตรละ 120 บาท สิเป็นเท่าใดนะคะ หรือจะเป็นจริง อุ๋งอิ๋งสาวน้อยร้อยล้านพี่น้อง มารอเบิ่งนะคะว่า FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สิเข้าไปเบิ่ง สิเข้าไปสนับสนุนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้กี่คนเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าอลังการอย่างแน่นอน มีแต่บรมครูร่วมเล่นร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่องนี้พี่น้อง เชื่อว่าต้องม่วนอย่างแน่นอนเนาะพี่น้องเนาะ เรียกได้ว่าบอสโจตั้งใจที่สิเฮ็ดมันขึ้นมาแบบอีหลีแบบจริงๆ จังๆ พี่น้องนะคะ แต่พี่น้องก็ยังมีคนเข้ามาคอมเมนต์ บางคนก็ ไปในทางที่ส่งกำลังใจ บางคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงเป็นพลังลบพี่น้องนะคะ บางคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงลบว่าจั่งใดนะคะ นี่ผู้นี้นะคะว่า เจ๊งเจ๊งพะนะพี่น้อง เข้าโรงวันเดียวนะคะ หลงตัวเอง ไม่ใช่ดูถูกนะ พูดจากความจริงนะคะ คือไม่รอด แจ้งสนิทโดนใครเขาหลอกลงทุนหรือเปล่าครับ แจ้งสนิทพะนะพี่น้อง ได้เข้ามาคอมเมนต์แบบนี้เป็นจั่งใดนะคะ บอสโจถึงกับไม่ทนได้มีการเคลียร์เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อมีคนเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ หนังเจ๊งพะนะพี่น้องนะคะ อันนี้ขนาดบ่ทันได้ฉายออกมาเด้นะคะ อันนี้เพียงแค่เป็นจุดเริ่มต้นพี่น้องนะคะ แต่ก็ยังมีคนเข้ามาสนใจ สำหรับคนที่เข้ามาแซะ เข้ามาคอมเมนต์ในเชิงลบนี่พี่น้อง ก็แสดงว่าเพิ่นต้องติดตามบอสโจคักเด้ เอ้า ก็ซั้นเพิ่นสิรู้อยู่ติว่าบอสโจสิเฮ็ดหนัง เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้น เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้ คันเพิ่นบ่ได้ติดตามบอสโจ เพิ่นก็สิบ่รู้ว่าบอสโจสิเฮ็ดหนัง ละเพิ่นก็ได้มีการเข้ามาแซะพี่น้อง อันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นต้องการกระแสหรือว่าจั่งใดที่เข้ามาแซะแบบนี้ อันนี้ก็บ่รู้นำเพิ่นพี่น้องนะคะ แต่นี่ล่ะก็แสดงว่าลาวต้องติดตามบอสโจคักอีหลีนะคะ ลาวจั่งสิแซะถืกจุดถืกหม่องพี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับบอสโจ ยมนินทร์นำนะคะ ขนาดยังไม่ถูกใช้ออกมาพี่น้อง สำหรับหนังเรื่องนี้นะคะ กะกระแสนี่มาแรงมาเต็มแล้วนะคะ เมื่อ 3 ชั่วโมงที่ผ่านมาสำหรับบอสโจนะคะ โพสต์ว่า ป๊าด ยิ่งใหญ่แฮงพะนะ หมอลำสองวงประชันกัน ตั้งเวทีใส่กันเลย สาวน้อยเพชรบ้านแพง vs สาวน้อยลำเพลินโชว์ เริ่มถ่ายเดือนพฤษภาคม เข้าฉายทั่วประเทศ พฤศจิกายน อำนวยการสร้างโดยโจ ยมนินทร์ สนับสนุนครับพะนะพี่น้องนะคะ นี่ล่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนังเรื่องหนึ่งที่บอสโจตั้งใจเฮ็ดมันออกมาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะหนังเรื่องนี้มีตั้งแต่ศิลปินที่คุณภาพนะคะ แล้วกะสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง หลายคนก็ว่าน้องจะคือจุดขายของหนังเรื่องนี้ ต้องมารอเบิ่งพี่น้องว่าจะเป็นอะไรยังไงเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าต้องม่วนอย่างแน่นอน บอสโจไม่เคยทำให้ผิดหวังพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็เข้ามาสวัสดีค่ะ